ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น มีอยู่โดยธรรมชาติอยู่แล้ว คือเป็นจริงอยู่ตลอดเวลา มีอยู่ในพุทธศาสนานี้ มีความมั่นคงอยู่ แต่เรา เป็นภาชนะที่ไม่สะอาด ยังไม่พร้อม ที่จะรับธรรมะ ของพระพุทธเจ้า เราทั้งหลายจึงมานั่ง ทำสมาธิ ภาวนาเพื่อชำระจิตของเรา ให้สะอาด ผ่องใส พร้อมที่จะรับธรรมะ ของพระพุทธเจ้า แปลว่าอะไร แปลว่าเราไม่ต้องปรารถนาอะไร เพียงแต่ทำให้จิตของเราอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างชัดเจน ดังที่นำเมื่อครู่นี้ว่าให้อยู่กับลมหายใจ คือรับรู้อยู่กับลมหายใจ นั่นก็คือเรารับรู้อยู่สิ่งเดียว โดยไม่ไปยุ่งกับความนึกความคิด เขาจะนึกเขาจะคิดอะไรช่างเขาแต่เราไม่ตามเราไม่ตามความนึก ไม่ตามความคิด เรา จะอยู่กับกรรมฐานของเรา ท่านใดใช้พุทโธ ก็อยู่กับพุทโธท่านใดใช้ลมหายใจ ก็อยู่กับลมหายใจ ท่านใดพิจารณาในชิ้นส่วนในร่างกายผมขนเล็บฟันหนัง ก็พิจารณาหรืออยู่กับชิ้นส่วนนั้น อย่างชัดเจน เราเรียกอาการนั้นว่า อารมณ์เดียว คือมีอารมณ์อยู่กับสิ่งเดียว โดยธรรมชาติแล้วจิต จะมีอารมณ์มากมาย สัมผัสกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ก็เกิด อารมณ์ต่างๆขึ้น แต่ขณะนี้ อายตนะทั้งหมดปิดหมด เหลืออยู่แต่หูที่เรารับรู้รับทราบกับเสียงนี้เท่านั้น ซึ่งก็ฟังไปเฉยๆเป็นเพื่อนการภาวนาเฉยๆ แต่ จิตของเราสติของเราจับอยู่กับกรรมฐานของเราอย่างชัดเจน การฟังนี้จึงเป็นการฟังด้วย สมาธิ การที่เรากำหนดให้จิตของเราเป็นอารมณ์เดียว นั่นคือการทำสมาธิ การเจริญสมาธิภาวนา เป็นเพียงอาการ เป็นเพียงกิริยา แต่การจะเป็นสมาธิหรือไม่ อยู่ที่ตัวจิต หากเราทำถึง ทำตรง ทำถูกต้อง จิตของเรา ก็จะค่อยๆหยั่งลงสู่ความสงบ เป็นลำดับ ที่เป็นเช่นนั้น เพราะเราดึงจิตของเรา ออกมาจาก รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ออกมาจากความชอบใจ และความไม่ชอบใจ ออกมาจากความทะยานอยาก มาอยู่กับสิ่งเดียว อารมณ์เดียว เมื่อเราอยู่กับสิ่งเดียว อารมณ์เดียว จิต ก็มีงานน้อย ภาระน้อย เท่ากับเป็นการพักผ่อน ทำให้จิตของเรา ได้รับการพักผ่อน ในขณะทำสมาธิ เราไม่ต้องการความรู้อะไรทั้งนั้น นอกจากรู้กรรมฐานของเราเพียงอย่างเดียว ขอให้มั่นคงไว้ กับสิ่งที่เรากำหนดเป็นอารมณ์ เพื่อชำระ ให้จิตของเราสะอาด ปราศจากธุลี ปราศจากอารมณ์ ปราศจากความทะยานอยากทั้งหลาย เมื่อไรที่จิตหยั่งลงสู่ความสงบ ปราศจากอารมณ์ จิต ก็จะเป็นสุข ตามธรรมชาติของจิต เราก็จะพบว่าแท้ที่จริงแล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องเอาอะไรไปบำรุงบำเรอจิตใจของเราเลย จิตใจของเรา ก็มีความสุขได้ ด้วยตัวของจิตเอง เพราะโดยธรรมชาติแล้วจิต มีความสุข มีความปลอดโปร่ง มีความแจ่มใสอยู่ เสมือนน้ำ โดยธรรมชาติแล้วก็สะอาดอยู่ แต่เพราะ ปนเปื้อนกับสิ่งต่างๆจึงทำให้น้ำเปลี่ยนลักษณะไป จิตใจของเราก็เช่นกัน ขณะนี้ เรากำลังกรอง สิ่งปนเปื้อนในจิตใจของเรา ออกจากใจ ด้วยการกำหนดให้จิตของเรา อยู่ในอารมณ์เดียว ก็เป็นงานทำง่ายๆแต่ว่ายากสำหรับผู้เริ่มต้น ที่ยังติดอยู่ในความทะยานอยาก ที่ยังติดอยู่ในอารมณ์ ยังติดอยู่ในรสชาติของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เมื่อขาดรสชาติของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส จิตใจก็รู้สึก ขาดความสุข ร่างกายปกติก็เคลื่อนไหว อยู่ตลอดเวลา ขณะนี้เราให้ร่างกายมาอยู่ในอิริยาบถเดียว ก็ขัดใจอีก ขัดใจอะไร ขัดใจกิเลส เสมือนเอาเด็กมานั่งอยู่ในห้องเรียน ให้มานั่งเรียนหนังสือก็ขัดใจเด็ก เพราะเด็กอยากไปวิ่งเล่น ไม่อยากศึกษา ไม่อยากหาความรู้ จิตของเราก็มีความซน มีความแส สอดรู้สอดเห็นไปทั่ว เป็นเช่นนั้น แต่ถ้าพูดให้ชัด พูดให้ถูกต้อง ก็ไม่ใช่จิตอีกที่เป็น แต่กิเลสต่างหาก ที่มันควบคุมให้จิตเป็นเช่นนั้น ทำให้จิตสอดรู้สอดเห็น ทำให้จิต สนอยู่ตลอดเวลา อยากเสพนั่น อยากเสพนี่ อยากได้นั่น อยากได้นี่ อยากเป็นนั่น อยากเป็นนี่ อยากได้ อยากมี อยากเป็นอยู่ตลอดเวลา ขณะนี้ เรามาพรากจิตของเราออกจากกิเลส ออกจากอารมณ์ ให้มาเป็นอารมณ์เดียวอยู่ รักษาอารมณ์ไว้ เรา กำลัง ทำสมาธิ ภาวนา ไม่ใช่ฟังเทศน์ฟังธรรม ฉะนั้นไม่ต้องจดจ่อหรืออยากจะฟังเทศน์ เพราะที่ผ่านมาก็ไม่เคยเทศน์ให้ฟัง การฟังเทศน์ก็เป็นการสร้างสัญญาความจำขึ้น เท่านั้นเอง พอหันหลังก็ลืมหมด เปรียบเสมือนคนไปงานศพ เวลาอยู่ในงานศพ ก็รู้สึกสลด สังเวชกับความตาย ก็ลดอาการ ของความโลภความโกรธความหลงลงไปหน่อย แล้วก็คิดว่าเราจะโลภไปทำไมจะเอาไปทำไม เดี๋ยวก็ต้องตายอย่างนี้ แต่ก็เป็นเพียงแค่ความนึกความคิด พอออกจากงานศพกลับไปทำงานกลับไปหารายได้ ก็กลับไปโลภเต็มตามเดิม ความรู้ ที่เกิดจากความจำความรู้ที่เกิดมาทางตาหูจมูกลิ้นกายนั้น ไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนสันดานเราได้ แต่ความรู้ ที่ผุดขึ้นภายในจิตของเรา ที่เรียกว่าธรรมะ อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนสันดานของเราเลยโดยเราไม่ได้คิด ไม่ได้นึก ไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนเลย แต่เขาเปลี่ยนเรา ก็คือธรรมะเข้าสู่จิตใจ เราจะเห็นดีเป็นดี ชั่วเป็นชั่วถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด โดยไม่ต้องนึกคิด ถ้ายังนึกคิดอยู่ อันนั้นเป็นสัญญา ไม่ใช่ปัญญา ปัญญาจะเกิดขึ้นมาจากภายในจิตของเรา ถ้าเราเกิดปัญญาขึ้นภายในจิตอันนี้จีรังอันนี้ยั่งยืน ไม่ใช่จีรังยั่งยืนเฉพาะในชีวิตนี้ ในชาตินี้เท่านั้น แต่จะจีรังยั่งยืนไป ชั่วชีวิตจิต คือจิตนี้จะเกิดตายอีกกี่ภพ กี่ชาติ ปัญญานี้ก็จะติดไปกับจิตตลอด จิตที่ถูกเปลี่ยนสันดานใหม่แล้วจะไปเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติก็เป็นสันดานใหม่ ไม่ใช่สันดานเก่า ฉะนั้นสิ่งจะถอนรากถอนโคน สันดานหยาบๆของเราได้ ก็มีเพียงธรรมะเท่านั้น สิ่งอื่นเปลี่ยนเราไม่ได้ จิตต้องยอมรับ ทีนี้เราเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ สะสมสะสมสะสมมาภายในจิต เคยประสบมาทั้งดีทั้งชั่วทั้งสุขทั้งทุกข์ ก็เก็บอยู่ในใจทั้งหมดแล้วก็หล่อหลอม มาเป็นนิสัยเป็นสันดานของเรา ฉะนั้น บุคคลที่เกิดมา จึงมีนิสัยไม่เหมือนกันเลย มีความชอบที่ไม่เหมือนกัน มีบุญมีบาปที่ไม่เหมือนกัน อายุสั้นอายุยืน ไม่เหมือนกัน นั่นคือสิ่งที่สะสมมา ของจิตดวงนี้ ที่มาเกิดในกายนี้ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ คือการมาบั่นทอนภพชาติ ภพชาติที่เราจะต้องเกิดไปโดยยังไม่มีจุดหมายปลายทางเลย ว่าจะเกิดอีกกี่ภพ กี่ชาติ เราก็มาถอนให้มันสั้นลง สั้นลง ด้วยกุศลทางจิตที่เรากำลังบำเพ็ญกันอยู่นี้ หากสิ่งที่เราบำเพ็ญใหม่ ไปรวมกับของเก่า คือกุศลเก่า รวมกันแล้ว ส่งผลให้เราเกิดกำลังในการทำสมาธิภาวนา จนเกิดความสงบ จิตใจเป็นภาชนะที่ควรแก่ธรรมะ ของพระพุทธเจ้า ธรรมนั้นเข้ามาสถิตในใจของเรา เรา จะมีการภาวนา ที่เป็นอัตโนมัติขึ้น ถ้าผู้ใดดำเนินได้ไปถึงตรงนั้น ก็จะทำงานง่ายแหละ ภาวนาง่าย มีโอกาสแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อดำเนินไปจนกระทั่ง สามารถที่จะก้าวข้าม โคตรภูญาณ คือญาณที่ข้ามจากฝั่ง โลกิยะ ไปสู่โลกุตตระ เป็นผู้ตกกระแส พระนิพพาน เป็นผู้ถึงพระรัตนตรัย เป็นผู้ถึง พระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง เราเรียกบุคคลนั้นว่า โสดาบัน พูดถึงโสดาบันแล้วก็คือผู้มีคติแน่นอนแล้วว่า จะมีการเกิด ที่ไม่เกิน เจ็ดชาติ จากที่เรา ไม่มีความแน่นอนยังกำหนดภพชาติไม่ได้ กลายเป็นผู้กำหนด ภพชาติได้ ว่าไม่เกินเจ็ด หากจิตของเรามีกำลังมากสะสมมาก ทำไม่หยุดไม่ถอย รวมของเก่าของใหม่เข้าด้วยกัน มีกำลังมากก็อาจจะลดลงมาเหลือหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คือจบได้ในชาตินี้เลยก็ได้ ทุกอย่าง ขึ้นกับการกระทำของเราเองทั้งสิ้น ไม่ได้ขึ้นกับอะไรเลย บุญเก่าเราก็เป็นคนทำมาเอง บุญใหม่ เราก็กำลังสร้างอยู่ สิ่งที่จะได้รับภายหน้า เราก็เป็นคนทำเองอีกนั่นเอง พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า สัตว์โลก มีกรรมเป็นแดนเกิด ทุกสิ่งเกิดแต่กรรม คือการกระทำของเรา แล้วการกระทำที่เป็น เป็นบุญเป็นบาป มีได้เฉพาะ ในภพมนุษย์นี้ เท่านั้น ในภพอื่น ในชาติอื่น ในสัตว์ชนิดอื่น ไม่ว่าจะเป็นเทวดา เป็นเดรัจฉาน ไม่สามารถจะสร้างบุญบาปได้เหมือนความเป็นมนุษย์ ไม่สามารถจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้เหมือนในความเป็นมนุษย์ มนุษย์จึงเป็นสถานกลาง ในการที่จะสร้างความดีหรือความชั่ว ก็สุดแต่ว่าเราเลือกธรรมะหรือเราเลือกกิเลส เป็นสหายของเราในการดำเนินในชีวิตนี้ ซึ่งท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ ก็คงจะตอบตัวเองได้อยู่แล้วว่า ท่านทั้งหลายเป็นผู้เลือกธรรมะ เป็นสหายในการดำเนินชีวิตของท่านอยู่ เราก็เพียงแต่ขยันอดทนทำไป ทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อย กำลังก็ยิ่งมากขึ้น ยิ่งทำก็ยิ่งง่ายขึ้น ลองย้อนกลับไปถึงวันแรก ที่เราท่านทั้งหลายนั่งสมาธิกันเป็นครั้งแรก เป็นอย่างไรบ้าง ทรมานมากใช่ไหม เทียบกับวันนี้ที่เราสามารถนั่งนิ่ง นั่งเงียบ นั่งสงบ นี่ก็คือกำลังที่เกิดขึ้นจากการทำของเรา ยิ่งเข้าไปสู่การเป็นอัตโนมัติด้วยแล้ว ยิ่งทำสบายกว่านี้อีก เพราะไม่ว่าจะหลับตื่นลืมตา ทำงาน จิตจะมีการภาวนาเจริญสติอยู่ตลอดเวลา จึงได้ชักชวนทุกท่านว่า พยายามทำให้ได้วันละสี่ครั้ง ตื่นมาทำ สายๆทำ บ่ายๆทำ ก่อนนอนทำ เพื่อที่จะสะสมกำลังไว้ภายในจิตของเรา ภพชาติจะได้สั้นเข้า งานภาวนาของเรา จะได้ลุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว เพื่อเราจะได้เห็นได้สัมผัส กับธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่เขากล่าวว่า เป็นผู้ได้กระแสธรรม เป็นผู้ได้กระแสพระนิพพาน มีลักษณะเป็นอย่างไร ผู้ตกกระแสเป็นอย่างไร เราก็จะได้ประจักษ์ ด้วยตัวของเราเอง ฟังแล้วก็ผ่าน ไม่ต้องจำ เพียงแต่คุยเป็นเพื่อน ให้รู้ว่า เรามีสติอยู่ ถ้าเราไม่มีสติเราจะไม่ได้ยินหรอก เสียงที่พูดนี้จะไม่ได้ยินเลย จะไม่เข้าใจความหมายเลย เพราะจิต คือใจของเรานั้นลอยไปที่อื่นแล้ว ไปกับความนึก ความคิดแล้ว แต่ที่เราฟัง รู้เรื่องอยู่ ก็คือเรามีสติอยู่ เราจึงฟังรู้เรื่องอยู่ แต่ไม่ต้องไปใส่ใจเนื้อหา เพราะธรรมะที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากเราฟังมา แต่เกิดจากความสงบ เกิดมาจากภายใน ฉะนั้นขอให้ทุกท่าน รักษาความสงบกันไป จนกว่าจะหมดเวลา